หากล้องให้รับหน่อยแม่ เนี่ยน้ำมันหลัง
ให้ใคร
อยู่ไหนครับเนี่ย
ได้
ครับ
ฟังเสียง เพจแล้วนะ บอกเราเปิดมา
เดี๋ยวเหมือนกันเลย
ไปด้วยไปมาด้วยเหรอ ก็เลย ตายกับเขามันอยู่ตรงนู้น
มาแล้วถ่ายรูปครับ
คนน้อยคนนี้ ดูในไลฟ์ดูในไลฟ์ จะมาเจอตัวจริง
ดูในไลฟ์ทุกวันแหละ มาให้ได้
ดูในไลฟ์ค่ะสุดโลกโอ้ มาค้างก่อนเนี่ย
ไม่ค้างเลยก็กลับ ไปทำงานอยู่ระยองอ่ะแล้วก็มาเที่ยวพิษณุโลกก็เลยเลย
เปิดได้เลยไหม
เปิดไหม
ดูทุกวันเลย
ไม่ประดับหรอกเดี๋ยวได้ขับ
โอ้ thank you
มาพูดไหม
เราอยู่ที่ไหนก็ของประจำ อ๋อ อยู่บางที
อยู่นั่นแหละเขาก็อยู่แถวแดงอ่ะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
ได้ ไม่ยินเสียง
เสียงไม่ได้ยินหรอ เสียงแป๊บหนึ่งนะครับนะ
ไม่มีเสียงเลย
โอ้อยู่นี่กับพี่
อาจารย์ตัวจริง
โอ้สมบูรณ์มีคนเดิน โอเคได้ละ ได้ละได้ละ โอเค
ถ่ายกับอาจารย์แล้ว
Thank you thank you
ท่านตรงนู้นในจ่ายเลยไปกอด
กูเห็นมั้งขนาด ไม่รู้ว่าอันเดียวกันมั้งวะ
เริ่มขีดว่า
กอดอาจารย์
เฮ้ยมีแบบนึงเปิดบ้างไหมกูเห็นมูกูอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็นอาจารย์รอดีกว่า
เป็นพาผงอ่ะ
พูดที่กูเป็นพานุ่งคนเดียว
เป็นพา กูพี่มึงกูบอกมึงเอา
เรื่องแดด
เมื่อละ
ใครลูกค้าป้าหนาแล้วเลยมา
บ่
กูบอกมึงเอา
อุ้ยบ่ค่อยมีเงินแหม เพื่อนไว้บ่อยากซื้อเลยกูอยากซื้อเก็บไว้อยู่
เบิกเราไว้จักแสนหนึ่ง
ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์จะถ่ายสองคนกับแม่
อ๋อได้ครับได้ครับ
กูเห็นหมู่กูอยู่โคราชยังซื้อของกู
มัดคนขึ้นเท่าไหร่บัดแรก บัดแรก
มันจังซี่เลยเห็นกูเห็นเขียนอยู่นี่
พันกว่า
บอกเสียงมันมีออกมาเลยบ่
หลวงปู่มหาศิลา
ไม่พอเลยอันนี้ว่าจะแกะกินนะครับกินเดิมก็รู้ว่ามัน
ต้องแกะบ่ต้องแกะปกติมันต้องแกะบ่
บ่
แล้วแต่บ่
เดิมๆมันกี่เลยมันเลยกัน ไม่ใช่
งามเหรอวะ รู้งี้เลยว่ะดิ รู้งี้ รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้
ครับ เดี๋ยวจะพาไหว้ปูเด้อบัดนี้ครับไหว้ปูแล้วก็ เอาขนาดเขาไปใส่ ฟิวบ่
เอาไว้นี่เนาะ
อ๋อผู้ใดอยากเห็นนั่นอีหยังกับเบิ่งอยู่ตรงนั้นเด้อครับเด้อเพราะว่าช่วงเนี้ย ผมจะบ่ได้เว้าแนวทางคือเก่าผมจะงดปิดวาจาไปก่อนครับช่วงนี้ก็ยังเห็นข่าวกันแหละเนาะ <laughs> ขอเงียบไปก่อนส่วนเอาผมอยากเว้านำ ส่วนเล่าน้อยเนี่ยมันมีนะครับเฮางดว่างไปแล้วนะครับถ้าเฮาเห็นตอนนี้คือปลอมแล้วก็ถ้าเห็นผมแอดเพื่อนไปนี่คือปลอมเด้อตัวจริงจะบ่แอดเพื่อนแล้วก็ไม่ปักเว็บพนันไม่ขายหวยไม่ทักไปหานะครับเนาะตอนนี้มิจฉาชีพมันหลายมันไปหลอกคนจำนวนมากเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมาตรวจสอบครับเดี๋ยวเมื่อทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเดี๋ยวผมก็จะกลับมาคือเก่านะครับทนายผมจะมาวันพุธนี้ครับมาเบิ่งเอกสารครับ แต่ว่ากะ ไอ้ปักเว็บพนันเนี่ยบ่ยากหรอกเพราะว่าบ่เคยเห็นอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าเพจปลอมนี่ว่าได้เม่นหยังมัน ก็ซื่อๆซะ ได้ทักเราอยู่น้ำผมหนึ่งหมื่นแล้วยังไปติดตามเพจปลอมเลย
มีคนมาถามว่าเป็นของแท้ของอาจารย์ว่าอาจารย์
เออ เอานัด ลงเลขเราบอกยังสิเรายังถามผมเลยไอ้ผมเลยนี่ ไอ้มันเพจปลอมไอ้ลังเดือนกับลงไปทั่วไปที่ลงรูปรถไถ อันล่าสุดนี่ทักมาซื้อน้ำมันหมูน้ำผม ว่าอาจารย์ขายน้ำมันหมูลังละ300พนะโอนเงินแล้วพนะน้ำมันหมูใส่อีกสันดอก มันเกี่ยวยังกันยังสิครับคนมันกับวิชาชีพมันหลายแต่ว่า อยู่ตรงนั้นนะกับเบิ้งได้ไอ้ที่มาเนี่ยคือผมมาอายุพ่อผม43 ปี อาจารย์คนก่อนที่เราเสียชีวิตแล้วหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเป็นยังผมคือได้ขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งหน่อยแต่ตะกี้พ่อเป็นอยู่แล้ว เราตายแล้วครับอายุ43 ปีเราก็ตาย ตอนนั้นผมอยู่ม.1 ลูกศิษย์เราก็หลายที่ล่ะ ผมก็ขึ้นเป็นอาจารย์แต่ม.1 หุ่นนะครับแต่ว่าถามว่าม.1 น่ะเห็นหยังอยู่โอ้ยกันในหูเรื่องนี้หยังครับบ่ได้ใส่ใจแล้วก็มาช่วง17 17 18เนี่ยกินเหล้าอยู่เลยอยู่หน้าห้านหมอลำหมดมาอายุ20ผมยังออกเหล้าปีนี้30ออกเหล้ามาแล้ว10 ปีให้ปูนะครับถือมาให้ปู แล้วก็เรื่องที่มันดังเมื่อกี้ก็เลขมันแม่นเนาะช่วงเมื่อกี้ <laughs> บอกตัวใดก็ดื้อซื้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ยช่วงนี้บอกว่าได้เด้เขาไม่ให้บอก ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าอย่างเงี้ยเนาะตะกี้เนาะครับ กลับมาเนี่ย8งวดติดมาดังสุดกับงวด8ละมันจังบ่เขาบัดเนี่ย8พ่อมึงบอกเขาว่านะเต็มมือ8แม่มึงบอกเต็มอยู่อาจารย์น๊อตตี้หูจียังไงเขาว่าเม่นเต็มเฟซผมอยู่ครับเพราะผมบ่ให้8มันมาได้แบบนี้เนาะ ย้อนหลังมานะครับเนาะช่วงนี้ก็เลยพักจะเข้าก่อนนะครับเนาะ จะได้ลดกระแสลงคันเป็นช่วงเมื่อกี้นี่เขาบ่ได้มานั่งจังซี่หรอก ช่วงมกราผมบอกเลย คือกันล่ะกับวัดหลวงปู่ศิลาตอนนี้ใครจะไปหลวงปู่ศิลากะบรรยากาศนั่นเลยสมัยตะกี้แต่ว่า คันมาแน่นตอนนี้บ่ไหวหรอกมันฮ้อน เดี๋ยวเป็นที่สตกตายมือช่วงนั้นหนาหนาวผมก็ยืนอยู่หันเด้เพราะว่าคนมันหลายอาจารย์ก็ได้ไปยืนอยู่หันแล้วก็เป็นลม ครับบ่ไหวเป็นลมครับคนมันหลายเกินไป เงินเสียหมื่นละ40,000เงินเสีย เงินดีว่างน้ำปากกูน้ำหยังอะครับ40,000นี่คือนับได้เด้ บัดนี้กล้องก็หลายอยู่แต่ว่า คนมันหลายเนาะ คนมันหลายมากจังซี่มอมือคนหลายๆที่ เพิ่นก็มาจับมือผมเนาะแหวนผมก็ออกไปน้ำมือเพิ่น <laughs> เนาะ มีจ่าชีพกับแฟงก็มาครับ จับมือแนวไหนผู้คือเอาแหวนกันไปน้ำผู้ผมก็กำมัดท่านจังซี่ไหมครับ คนมันหลาย เอาบัดนี้ก็จะถ้าไหว้ปูเนาะไหว้ปูเบิกเนตรหลายคนก็ได้เบิ่งแต่ในไลฟ์สดแบบนี้จะ เอาโทรศัพท์จี้หัวอยู่เฮียนหนุนนะครับเนาะจะได้เปิดดวงมาไหว้นี่เสร็จก็ย่างเข้าไปไปทะเลท่วมก็ไปไหว้ในถ้ำแล้วก็ไปกราบปู่องค์ดำจะได้มีโชค องค์ที่ให้โชคตอนนี้ก็เอาธูปไปจุดเอาพรช่วงนี้ครับ แต่ธูปที่อาจารย์จุดน้ำปูน่ะ625ที่อาจารย์จุดไว้นะครับ แม่นเพื่อไขมักแต่ดอกลอตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ช่วงนี้เว้ายังหลายบ่ได้แต่อาจารย์นี่บ่ฮู้ผมเนี่ยบ่เคยบอกได้ว่าผมฮู้ว่าเลขออกตัวใดผมมีแต่บอกว่าบ่รู้ นะครับเนาะคันฮู้ปานนี้ผมขี่เครื่องบินแล้วตอนนี้ ก็ใส่สติครับเดี๋ยวนี้ก็ โดนมันหลาย อย่าไปหลงเชื่อเดี๋ยวนี้มื้อวานผมเปิดขึ้น อาจารย์น๊อตตี้ลงหวยเซ้ยจะไผไปลงเพจปลอมครับ คนก็ไป ซื้อเลขน้ำมันเซ้ยหั่นล่ะมันก็ตัวเอาเงินครับอ่ะเดี๋ยวพาไหว้ปู่เนาะ พนมมือขึ้นเด้อ ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางสุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอเอาพรของเจ้าของ ขอเอาเด้อมีแต่คนนั่งขาโดดๆแม่แล้วก็แต่ละคนก็มีแต่มาแล้วนะครับมาแล้ว ช่วงนี้ก็ เบาลงหน่อยเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้เนาะจะได้มีโชคมีลาภ ก็บอก FC อยู่เด้อไปหาจุดธูปเอาเองก่อนเด้อ อาจารย์เว้าหยังหลายบ่ได้เดี๋ยวได้ไปเที่ยวอีก <laughs> ว่าอยากไปเด้อยากอยู่เฮียนนี่ล่ะนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็หลายสำนักก็บ่เห็นมีไผไปหยังเลยเด้เนาะพากันเงียบเหงากันเบิดแล้วนะครับเนาะ
มาอยู่ลูกสาวมาอยู่ที่เป็นอาจารย์ลงเลขบ่น่ะ
ลงบ่ได้เลยครับ
ฮานอยแล้วถือคุณ
น้อย
งวดฮานอย
โอ้น้อยเล่าวนี่ลงบ่ได้เลย
เอาแล้วย้ายวิ่งเข้าเลยย้ายว่าเป็นหยังติดกระไดวะ
เพราะว่า มันบ่รองรับในประเทศนี้ครับ
ฮานอยถือยังว่าจะบอก เอาถือออก คือ
แต่ทักแชทมากบอกเลยอยู่จังสันครับก็ประกาศหน้าเฟซบ่ได้แล้ว
ก็นี่แล้วว่า อาจารย์น็อตมาขอเป็นหมู่บ่แมนมีแต่เฮาขออาจารย์มาเป็นหมู่อันนี้มาขอเฮาเป็นหมู่บ่แมน
แม่น ปลอมครับซุมนั่น
ลูกสาวว่าปลอมลูกสาวว่าเป็ดปลอม
มันขอเป็นหมู่ไปปั๊บมันทักไปโลดก็อย่าไปเว้าน้ำล่อเอาเงินถ้าจะบอกว่าเอ้ามื้อนี้วันเกิดอาจารย์เด้ออยากได้เงินหมื่นบ่ถ้าอยากได้โอนมา500เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้
แม่นมาขอ
โอ้
9,500
ไอ้นั่น
นี่เป็นนี่แหละ คนก็หลงเชื่อปะนี้เขาก็ไปร้องเรียนกัน
บล็อกเหล็กบ่แพง
เขาก็ต้องมาตรวจสอบมันก็ดีคือกันที่
บ่ให้หอยเท่าใด
เออ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจสอบ
ตีบล็อกเหล็กประมาณพันกว่า 20,000
เขาก็จะได้ฮู้ไปเลยว่าขนาดผมออกข่าวอยู่ถือๆคนก็ยังถือตัวอยู่
ดีบ่รุ่นนี้
ยังโทรมาอาจารย์นี่ทำไมไม่จ่ายค่าหวย
เป็นตาเก็บบ่
สามารถเก็บได้อยู่ก็เก็บได้แต่ว่ามันเป็นบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กเขาสร้าง
แม่ผมถูกจับอยู่แม่สนอง ขนาดเขาถูกจับออกข่าวอยู่ถูกต้องขนาดนะครับเขาก็อยากเว้านำ
หลายบ่
ย้อนหลัง
เมื่อเลขออกห้องน้ำดีดีเด่น
โอ
งวด้ 91เห็นไหมครับ
คือก่อนหน้านี้มันมีรุ่นนี้ออกมาแล้วมันคือมาสร้างอีกตัว
นกห้องทุกคนกระโดดนึกว่าคนกรีดที่แท้นกห้อง
คือมันปั๊มเพิ่มทั้งหมด
มันดีใจแต่ว่าเลขก็ออกอีหลีมื้อนั้น91กุ้งเน่าเฮากะ ดังคักอีหลีช่วงที่เขาก็เขาคักย่ำเขา
แม่งอยู่โคราชอะไม่ได้ แม่งเกินพันก่อนแล้วมันดัง
คักเขาแน่โดยเฉพาะ คืออย่างผมบอกว่าปีนี้ปีงูใหญ่ปีของปู่9จะมาทั้งปีครับ
มันดังมันผิดประเทศ
แท้เลย
แล้วเลขปู่คือ9บริวารก็คือ7 9 7นี่ออก3-4รอบแล้วผมเคยให้คือ17 มกราคม979เนาะที่ดังบึ้มเลย
รู้งี้
งวดต่อมายัง 8มาเนี่ย
รู้งี้ให้ 3 องค์เลย
8พ่อมึงบอกเขาว่า ผมจำฝังใจว่ากับแปน เจ้าหูจักอาจารย์น็อตบอกอู้บักให้แปนนะบอกเขาว่า เอาเดี๋ยวจะเบิกเนตรให้นะครับเนาะแล้วก็พนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจรับตาเด้อในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาก็ขอพรไปขอเอาเด้อตั้งใจยังก็ขอเอา ปฏิตวานะเมตตังสเมตตาปทันตาอวิจิตจิตตามิตังวนันตุสักเคกาเมจะตุเตจิริติตะละตะเตจันตะอิเกวิมาเนทีเวลาเทกาเมตรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาจละทละวิสเมยะขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมสินันตุธรรมสวนการโรยัมทันตาธรรมสวนการโรยังทันตาธรรมสวนการโรยังทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิปะหังเนโตโตทิปะปะติโตติ เมตัสสะลาโภเต นะมะสีมาตินะมะสีมาตินะมะ ผู้ใดอยากเบิกเนตรอยากเคาะหัวเคาะกระเป๋ากันย่างเข้ามาเลยนะครับเด้อตาบอก คนแน่นเอ๊ะเลย โอ้โห เนาะนี่คุณแม่ไปไหว้ปู่หลวงปู่ศิลามานะครับลอตเตอรี่ยัดให้เดี๋ยวดูเลขก่อนโอ้นะครับ เอา ครับ4922โอ้ 60 ล้านเลยแม่เด้อสาธุ สาธุครับสาธุแม่เด้อ อนุโมทนาบุญ ได้กินไป100 ล้านเด้อ นะมะ
จำยัดให้10,000 กว่าบาทรวยวันนี้เลย
ไปเลยแม่ น้ำเบื่อยังเบื่อเลยครับเด้อมันจะมีขวด
เอาขอเสียดายกู้องค์ดำนี่ กลับบ้านก่อน ขอพูดกลับบ้านก่อน
เจอกันขอบคุณมากครับแม่นั่งรอตั้งแต่5 โมงครับขอบคุณมากๆนะครับ รางวัลที่หนึ่งกลับมาอีก ครับ
หยิบลอตเตอรี่ให้พ่อด้วย
แน่เด้ออยู่ในโทรศัพท์เนาะมีโชคมีลาภเด้อ ถึงรางวัลที่หนึ่งแลนได้เสื้อผม ถึงรางวัลที่หนึ่งลืมหอนไม่เท่า
แรงเลยแล้ว โอ้ย
ไปนอนไหนแล้วพ่อ ครับ ผมมาไปนอน คิวบิน ว่ารีสอร์ทไหนก็ได้